กัด
อันนี้
ปล่อยก้อนหนูลงเลย
อ่ะมาล้วงเอง
แล้วแป่งนี้ไหมครู
เอออันนี้แหละล้วง
ล้วงแปลงไหนก็ล้วง
เร็ว
แต่อย่าไปจับหัวมันนะ โดนไม่รู้ด้วยนะ
เร็วสิเอามือลงมา
โอ้เสียว
มันอยู่ลึก
เสียว
คนอื่นทำใจด้วยนะ ฐานเนี่ยไม่มีใครผ่านเลยใครไม่ผ่านเนี่ยจะให้ไปซ่อมกองไฟ
เร็ว
มันเสียวครูมาลวงไหม
เร็วๆ
อ่ะครูลงด้วย
มันอยู่ริมไหนครู
มันอยู่ติดครู
มาครูจับ
ลองนะลองนะ
เร็ว
ขึ้นหน้าครูต้องอย่างนี้
อ่ะ
กัด
ใหญ่ไฟป่าขึ้น
มาเร็ว
เช้าอ่ะเอ้ยมีขาอะไรอ่ะ
เออมือมาตีครูอยู่ด้วย
เออ
หนูนั่งอยู่อีกอันนึง
เอ้ยตาตะแรน ชักออกมาเนี่ย
ใครช้าครูไม่ได้ช้าเอา
อันนี้ฐานไหนอ่ะ
อันที่สองเราเหลืออีกต้องสองอัน จับเลย
อะไรวะเนี่ยนิ่มๆเดี๋ยวกูจับ
งูดิอะไรอ่ะ
เก็บเปล่า
อะไรตุย
หัวหน้าหมู่นี่ ใจไม่สู้เลย
อุ้ยเจ็บ
เอาแล้วโดนกัดไปแล้ว
รู้ยังเนี่ย
ไม่รู้เลยแม่งนิ่มๆแข็งๆอะไรก็ไม่รู้
จับให้มันทั่วๆ